สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะเหมือนแย่งมีตำเล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพยายามลงให้บ่ได้ทุกอาจารย์ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ขอให้ลงให้พี่น้องเร็วเนาะสำหรับตำลาวเนาะจ้ะไปเบิ่งของมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีผู้ใหญ่ใจดีอยากเลี้ยงกาแฟยายไพบ่เนาะมื้อนี้เนาะถ้าผู้ใดใหญ่ใจดีอยากเลี้ยงกาแฟอยู่ที่ธนาคารกสิกรเนาะพี่น้องเนาะ1371527229เนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางเทิงหวยชุมแพเนาะค่ะ หวยชุมแพว่าสั่นเด่นเก้าเนาะค่ะเนาะเด่นเก้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นก็เด่นเก้าเนาะเข้า9 9 9 9 7เนาะจ้างวดนี้เด่นเก้าคือเก่าเพิ่นบอกว่า94กับ93ว่าสั่นสำหรับแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับเฉพาะสายทหารเนาะ รับเฉพาะสายทหาร เพิ่นบอกว่า928 98 78เนาะค่ะ สองตัวบนเพิ่นบอกว่า428 278 28 78และ27ข้างล่าง08 18 88 98รถไฟสายด่วน928เนาะค่ะ98 78 18และ08สำหรับแนวทาง รับเฉพาะสายทหารพี่น้องคะผู้ใดมารอแนวทางรับเฉพาะสายทหารจวดจาดได้อุ้ยขั้นมือพี่น้องสิได้เงินบ่มื้อนี้สิมานตำลาวบ่พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเด่นล่างสูตรนี้เนาะค่ะ เด่นล่างงวดที่แล้วเข้า61เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า01 02 03 61 62และ63ตกเก่าได้อพี่น้อง ตัวเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า พ่อเจริญศิลป์ล่างว่าสั่นงวดที่แล้วพ่อเจริญศิลป์ให้เด่น6เนาะจ้ะเข้าแตาตัวเด่นเนาะพี่น้องพ่อเจริญศิลป์ยายไพก็บ่ได้ลงโดนตำเล่าก็บ่เห็นโดนแล้วเนาะพี่น้อง หลักหน่วยล่างอยู่ที่2ว่าสั่นพี่น้องคะ2ตัวล่าง42 52และ72กับนำเด้อสำหรับแนวทางพ่อเจริญศิลป์เนาะค่ะพี่น้องเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปู578เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งบน8งวดนี้82 83 85ตัวเด่น84กับ86เป็นตัวรองหลักร้อยอยู่ที่6กับ7มาครบบน เพิ่นบอกว่า35 82เนาะค่ะสำหรับปู578โดนๆยายไพจะเอามาลงเทือนึงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10 บน 10 บนฟ้าหลังฝนเนาะงวดที่แล้ว10 บนให้7งวดนี้1 5 8 9มา10 บนเนาะค่ะสำหรับฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดนำข้างเนาะงวดที่แล้ว012มา1เนาะจ้ะงวดนี้789เด่นล่างแอดนำข้างเนาะค่ะเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดคนเข้มเนาะแอดคนเข้มบอกว่าข้อมูลถ่าย2ตัวล่างเด้อว่าสั้นเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง3กับ4เนาะจ้าเน้น1 4 2 4 32และ34รวมทั้งหมด18ชุดแต่ว่าเน้นให้แล้วว่าสั้นสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดคนเข้มเนาะค่ะเนาะ อาจารย์บางงวดเพิ่นกาลงให้สำหรับผู้ใดรอแนวทางของแอดหนูน้ำค้างเนาะค่ะเนาะหนูน้ำทิพย์น้ำค้างหนูน้ำเนี่ยแหละเนาะเพิ่นเข้าโรงพยาบาลพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้ลงเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ลงสักแนวทางเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง นักคำนวณเพิ่นบอกว่าทดลองงวดแรกถ้านำไปจับใส่สูตรเดิมจะมีเลขดัง6ชุดเด้อว่าสั้นเพิ่นว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางเทิงเนาะ80 81 88 90 91และ95แต่เลข8ไปชนกับเลขดังเขาเด้อว่าสั้นเพิ่นว่าเนาะ นักคำนวณบ้านนอกเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขอบคุณเจ้าของข้อมูลแนวทางตัวเดียวเอ็ดละเด่นมาได้บนลาง 17/1/67 ให้เด่น9มา979เนาะค่ะงวดนี้ 1/2/67 ให้เด่น8นะคะสำหรับแนวทางของเอลเดนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ อ่อมเนาะเพิ่นบอกว่า1 กุมภา509 909 309 091 929และ05อัดหนักๆ92กับ90ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปเลขเด่นเลขดังน้ำเขาเจ้าเนาะบ่ได้มีติด8เลยแต่เพิ่นบอกว่างวดนี้มี0แน่นอนว่าสั่นพี่น้อง0กับ9เนาะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแนวทางเท่านั้นเด่นวิ่งบนล่าง0อัด087 078 687 678 78 87 77และ88ว่าสั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ เสียงนกฮ้องล่ะพี่น้อง ก็สิดังบ่แห้งดอกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทาง ผู้ใดรอพี่น้องปากกาสองสีเนาะค่ะ ปากกาสองสีเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเข้า16เนาะค่ะเข้าตัวกลับงวดนี้เน้นๆคือ3663เนาะจ้ะตัวรองมีอยู่ที่23 25 16 18 36และ38เนาะชุดเต็มแนวทางปากกาสองสีเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยจวดกันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง มักอาจารย์ท่านใดก็จังค่อยแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไทยล่างคอคนค้นสูตรเนาะพี่น้องแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางข้อคนค้นสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า เด่นล่างมาได้บนล่างแนวทางของแอดคมเนาะ72 73 78 05 06และ07ชุดเต็มแคปหน้าจอมาได้บนล่างแนวทางของแอดคมเนาะค่ะสูตรนี้แอดคมเราก็เข้าดีเด้พี่น้องไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะอย่าลืมตำลาวเด้อพี่น้องพ้อกันมื้อแลงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะค่ะมัก กะจัดเด้อขัดกะพานเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าเดข้างเพิ่งเด่น3กับ6เนาะจ้ะเสียงสิบ่มีแล้วเว้าอัด2คลิปพี่น้องจ้าเสียงหายเลยเนาะ32 35 38 39เนาะจ้ะ635 835 935ข้างล่างเด่น8กับ5 18 15 98และ14 14ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง14กุมภาวันวาเลนไทน์เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมบัดทามาเนาะค่ะพากันไปหาตาแปดตาแปด14มาสิว่าจังไดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอชุดเต็มเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็ม973 873 492เนาะค่ะอันนี้คือตัวเน้นเนาะ สองตัวบนล่างเน้นอยู่ที่73 83 93 92และ03สำหรับแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะ ไผมักแนวทางแอดแมงปอแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดพิเศษเปิ้นบอกว่าเด่น7 2 3ฟัน3 8 7 3 9 7 3 9 2 9 3 0 3 7 3 8 3เม็ดเดียวแคนๆ973และ73สำหรับแนวทางของแอดแมงปอเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์อุดมธัญญาหาร ล่าง05กับ35มากับพิจารณาโหลดว่าสั้น ต่อไปเลยค่ะอันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวแคนๆมาบนล่างบ่พี่น้องมาได้บนล่างเนาะ เด่นบนล่างเนาะค่ะเนาะ7ว่าสั้นพี่น้อง7มาบนแน่นอนล่ะพี่น้องงวดนี้ เนาะยายไพว่า7มาบนแน่นอนแล้วไม่รู้จะ7อะไรเนาะค่ะ ก็พิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดวิรัตเนาะแอดวิรัตบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวแค้นๆงวดที่แล้วเด่น1มา61ว่าสัตว์งวดนี้เด่นที่5ผู้ใดมักหาก็เอาหาหยังมาพี่น้องคุณพี่วราพรได้ฟังน้องบ่เนาะคันได้ฟังน้องคอมเมนต์เลขเด่นคุณพี่บอกหนูเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะคุณพี่เนาะค่ะได้เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า